สบายดีป้าลุง
โอ้ย ดำคือขนาด
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้อยู่บ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันเมือ เพราะว่ายังมีงานอีกอยู่พี่น้อง ก็เลยบ่ทันได้เมือ สิพาเด็กน้อยออกหาล่าพี่น้อง อาหาร
ล่า ล่า ล่าอาหารหน่อไม้ แม่นบ่
แมงอะไรเด้ แมงหยังก็หาม
บ่มี
เขาบ่เคยเห็นดอก
แมงแคงดำหลาย
เออ แมงแคงดำน่ะบ่เห็น มันบ่มีกูมื้อนี้นั่น
มีไปแหละเนาะ
หาแต่ป่านี่
แหละมันนี่
ไปแมงแคงดำน่ะ หาวางอาหนอนแดง เอามันไปหา หาบ่จอด
ตัวหาน่ะอีหยังมันเอา
ฮะ
ตัวหาน่ะใส่เอา
นี่แถวนี้ในเครือ ต้นอยู่ในเครือดำๆ นั่น โคนเนาะ ต้นดำๆ นั่น ก็แมงแคงนั่นเหรอหาน่ะ
ได้บ่ได้ก็พาป้าลุงเลาะป่า เจ๊ดำมาอยู่บ่เนาะ
มาอยู่หกคนเนาะ
กินหมากแตงอยู่หลังกล้องพี่น้อง
มาอยู่หกคน สามโต
สามคนสามโต วันนี้เป็นหก ทหารสาม
สาม สาม ยามสาม
งัว อยู่กับไผเดี๋ยวนี้ ฮะ
เอาได้อยู่กับไผ
ไปเลาะป่า แหว่ลงนี่ฮัม เลี้ยวซ้ายค่ะ หมอม มึงมาหาอยู่แถวนี่
หาเบิด พุ้น ดอนตะปูบ่ได้ไป ดอนผา แค่นี้นะ ดอนเจาะเจาะที่นี่ ที่เพิ่งน่ะ หาไปละ
มันบ่ได้อยู่แต่ในเครือเด้ออีหยา
เอ้า อยู่ในเครือ ก็หาบ่จะหลอด
แถวนี้มันก็มี เดี๋ยวดูนี่ แต่เก่าเรื่องต้นบก
ไม่ใช่
หาอยู่หากินตามฤดูกาลพี่น้องเอ้ย ฤดูแล้ง
โอ้ เฮาบ่ได้เด้ เฮาสิไปกินข้าวปุ้นนี่เนาะ
หัววันเสาร์
วันเสาร์ ใกล้จะเด้อ
สิใกล้ยังมื้อฮื้อนี่ หางอย่าไปกินข้าวปุ้นมื้อบุญพี่น้องเอ้ย หามันเห็นเด้อ บ่ได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องเลาะชมป่าธรรมชาติยามหน้าแล้งเนาะ กับเด็กๆ แต่เก่านี่เขามาเอาในต้นบก หลายเป็นปุ่มอยู่ ลงทางลุ่มปะฮะ มา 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 ไปจึ้งอยู่หั้นเด้อ หั้นเด้อ ออกมา เลาะข้างไฮ่นาลงพี้ออกมา
ย่างก็ไปลุบ
เอา กูอยากเตะอันคนแบกไม้นี่เด้ คือขนาด บ่ได้บ่เห็นก็ขอโทษขออภัยเลยพี่น้องเด้อ เพราะเฮาก็มาเลาะหาเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้
เจ้าสิเอาบ่แม่ค่ะ
หึ
เอาบ่แม่ค่ะ
มีบ่
มีแล้ว อีแม่เราบอกให้เอา
อันนี้สิหามื้อใด
มื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็ได้
มันอยู่ในต้นหยัง
อยู่ในต้นม่วง
ยัดละซาวบ่ มันอยู่ เบิ่งเองสิเลาะไปข้าง แต่เก่านะ มาแหย่เอามดแดงในนี่พี่น้อง กกหว้า กับไผ ปีนี้บ่อยากมี เออ มีอยู่ฮังมดแดง อ้าว ผู้ หาเบิ่งอีกดู บ่มีบ่ <laughs> ป้า หาผู้ฮังมดแดง หาบักใหญ่อยู่เทิงผู้ ต้องมีไข่แน่นอนเลยเฮ้ย ปีกายนี่อามเอานี่แล้ว ในต้นนั่นนี่
แม่งอะไรนะ
ต้นนี้ก็เป็นปุ่มอยู่ บ่ได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งธรรมชาติ ความแห้งแล้งไปนำ ใบไม้ก็หล่นเบิดละ
เขียดหลายหลาย
อยู่ไสหาม
อยู่ไส เอาไปเยื่อนเมื่อคืนนี่
มันบ่แห่ติ นี่แล้ว มาเอาในต้นนี่มันเป็นใบน่ะนี่ นี่ในต้นอันนี้ได้นี่
นี่บ่
มันยังบ่ทันเป็นใบนี่
เฮาได้ เฮาได้ เฮาเยี่ยมคนเดียว เฮาได้ส่งของ แม่ได้
เลาะข้างนี่เมือหาบัดนี้ เลาะข้างนี่ขึ้นไปเบิ่งนี่ สรุปนำมาเลาะป่าซื่อๆ พี่น้องเอ้ย ย่างกะเลี้ยวหาเด้อย่าพ่อเอ้ย ย่าพ่อทั้งสองเอ้ย
อะไรล่ะโยม
ไหนก็
เฮ้ บักเป๊ปซี่เด้อฮัม เป๊ปซี่ เป๊ปซี่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว ของยากคนนี้นะ
เป๊ปซี่มาแล้ว มาเด้อ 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 โอ้
หาหอย
อันนี้ฮัม
หอย หอยอันนั้นเด้ หอยเหลือ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาย่างเมื่อยซื่อๆ แต่ว่า
บ่ไปเอาไปสระ
มาเบิ่งหม่องเคยเอาก็บ่มี มันก็แห่แล้วค่ะ มันก็เว้น
ไปเอาไปสระนี่สิได้
มันบ่ทันอันนั้นเด้ หม่องต้นมันอยู่นะ ใบมันโป่งซ้ำ หาเมือก็บ่เบิดติ
โอ้ย จะถูก
โอ้ย เคาะมากอกเลย กรุณาเลี้ยวหาเด้อ เด้อ มากินมะกอกบ่สอง
ต้องบุกแม่นค่อยงัว อันนี้ก็เรือนล้านแล้วนะ เว้ย นั่นก็
ถือธงยางคักแน่ เมื่อยซื่อๆ เมื่อยฟรี บ่ได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อ เบิ่งธรรมชาติไปถ่าพี่น้อง <coughs> พากันลบเมือแล้วบัดนี้ มาเด้อ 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 นี่หำ ฮังมดแดงบ่ ฮังมดแดง เผื่อเมือ พี่น้องเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง ฮังมดแดง มื้อหน้าสิมาแหย่ก่อน เจอแล้ว วันหลังมาแหย่ใหม่ ตอนนี้เมือก่อน เพราะว่าสิไปงานแต่งอยู่ โอ้ย ปกติในต้นบกมันก็เป็นปุ่มอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ลาเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ ว่าสิมาถ่ายคลิปเอาแมงแคงให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าบ่ได้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี